เสน่ห์ลูกทุ่ง นั้นมีมนต์ขลัง ยินเสียงขลุ่ยดัง พลิ้วลมพัดมาชายทุ่ง เด็ก ขี่หลังควาย ผ้าเข้ามาคาดพุง ใฝ่ฝันเรืองรุ่งเป็นลูกทุ่งไทย เสน่ห์ลูกทุ่ง เย้ายวนอารมณ์ น่าชื่นน่าชม น่าอนุรักษ์เอาไว้ เพลงพื้นบ้านเรา ก็ไม่สูญหาย เพราะพริ้งจับใจ ชั่วลูกชั่วหลาน